อะไรนะคะ
แต่งตั้งอินดี้สำหรับงาน
ใช่ครับอินดี้
ครั้งนี้เลย
อินดี้ไม่ได้เป็นตัวแทนอย่างเดียวนะครับอินดี้ไม่ได้เป็นรองหนึ่งแล้วมาเป็นตัวแทน
ค่ะ
การแต่งตั้งอินดี้ครั้งนี้เปลี่ยนมงกุฎให้เป็นมงกุฎ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเราทำเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่เรากำลังประกวดหลายจังหวัด
ค่ะ
แล้วก่อนโควิดระลอกใหญ่กำลังมาเราก็เลยต้องหยุดไปเราก็เลยเอามงกุฎนี้ให้น้องไปเลยก็ถือว่าเป็นมงกุฎประจำตำแหน่งนะครับตอนนี้อินดี้จอห์นสันก็คือ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเมื่อกี้กระซิบน้องเราให้ลบ title เก่าให้หมดนะฮะแล้วก็เป็น title ใหม่เลยแล้วน้องก็ดำรงตำแหน่งไปจนถึงวันอำลาตำแหน่งก็คือเอ่อจะประกวดอีกครั้งหนึ่งจะเริ่มประกวดประมาณมีนาคมปีหน้า
ค่ะ
ปีหน้าจะประกวดเร็วนิดนึงนะครับก็จะเริ่มเก็บตัวแล้วก็น้องก็จะอำลาตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะครับในวันนั้น
คือเรามองเห็นในศักยภาพของน้องว่าพร้อมเต็มที่สำหรับ
คือ
เอ็มจีไอ
คือเอาเอาจริงๆแล้วน้องก็อยู่ใน title รองหนึ่งอยู่แล้วถ้าไม่ใช่น้ำน้ำใช้เสร็จแล้วก็ต่อไปก็ต้องรองหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าน้องก็มีศักยภาพแล้วก็มีการ run runner up ที่เหมาะสมที่สุดแล้วเป็นน้องเป็นคนอื่นไปไม่ได้นะครับ
มาตรการสำหรับนางงามที่จะเข้ามาปีนี้
ครับก็ตอนนี้นะครับก็ตอนนี้ quarantine เหลือแค่เจ็ดวันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะฮะแล้วก็ สามารถทำกิจกรรมในจังหวัดภูเก็ตได้ทันทีที่ถึงจะมีการตรวจนะครับหนึ่งครั้งถ้าไม่มีอะไรก็ทำกิจกรรมกับเราได้เลยถ้ามีก็ส่งโรงพยาบาล
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อยู่ที่นั่นประมาณสิบห้าวันมีแต่กิจกรรมที่แน่นทั้งหมดเอาจริงๆเลยนะครับผมเต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากทั้งทั้งที่ นะครับเราใช้เงินของเราพูดได้เลยนะครับไม่ได้ใช้เงินของรัฐบาลสักบาทเดียวไม่ใช่ใช้เงินของการท่องเที่ยวสักบาทเดียวไม่ได้ใช้เงินของภูเก็ตสักบาทเดียว นะฮะแต่วันนี้เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศชาติมาแต่ผมจะไม่ทวงว่าทำไมไม่มามาไหมใครจะมาผมเชิญหมดนะครับผมเชิญหอการค้าจังหวัดภูเก็ตนะท่านบอกว่าติดตีกอล์ฟผมเชิญรัฐมนตรีท่องเที่ยวท่านบอกว่าติดธุระไปที่กระบี่ผมเชิญที่ปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าพอดีอยู่ต่างจังหวัดนะผมเชิญผู้ว่าผู้ว่าทททบอกว่าคนขับรถติดโควิดนะฮะก็ทุกคนมีล้วนมีเหตุผลของตัวเองผมทำหน้าที่ประชาชนคนหนึ่งแล้วเต็มความสามารถอย่างที่เห็นวันนี้นะครับว่าไม่มีผู้ใหญ่มาแต่กำลังใจของคนไทยไม่ได้ถดถอยนะครับ
แต่นางงามก็คือจะจะลงที่ภูเก็ตหมดเลยไหมคะ
อะไรนะฮะ
นางงามก็คือลงที่ภูเก็ต
ภูเก็ตเท่านั้นครับไม่สามารถจะ transit ที่กรุงเทพได้นะครับอันนี้ ฝ่ายฝ่ายต่างประเทศของเราได้ดูแลหมดก็คือไม่อนุญาตให้ transit ที่สุวรรณภูมิ
ค่ะ
เพราะว่าถ้า transit ปั๊บจะถูกเก็บกักตัวเข้าที่นี่เลยนะทุก international flight ก็คือจะลงมาจาก ต่างประเทศแล้วลงภูเก็ตเลยซึ่ง flight มีน้อยมากทุกคนก็จะจ่ายในราคาที่แพงนะครับแต่ทุกคนก็พร้อมครับ
ณ ตอนนี้กี่ประเทศคะเออ
ไม่น่าเกินเจ็ดสิบประเทศนะครับไม่น่าเกินตอนนี้เนี่ยที่ register มาครบทุกอย่างเริ่มทยอยส่งตั๋วเครื่องบินมาเนี่ยอยู่เกือบเกือบหกสิบนะฮะแล้วก็มีบางประเทศที่ยึกยักยึกยักเพราะว่า ด้วยประเทศเขาลำบากด้วยประเทศเขาไม่สามารถจะหา จะหาเอกสารที่จะ support ในการมาต่อเครื่อง รวมถึงสายการบินน้อยมาก บางบางบางที่ยังไม่ค่อยมีสายการบินออกจากประเทศเขาอะครับ
ค่ะ
มันก็จะลำบากลำบากหน่อยฮะ
ถ้าเจอผลตรวจที่นู่นก็คือให้มีโอกาสตัดได้ประกวดต่อไหมคะ หรือว่าตัดสิทธิ์เลยหรือยังไง
ไม่ครับก็คือทุกคนที่จะมาเนี่ยจะต้องตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่อง ในปัจจุบันยังต้องทำ ซี โอ อี ก็คือการตรวจทุกอย่างแล้วก็ผ่านสถานทูตนะหรือสถานทูตที่ใกล้เคียงที่บางประเทศไม่มีนะครับได้ออกใบรับรองนะครับถึงจะขึ้นเครื่องได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำเหมือนนักกีฬาโอลิมปิกเลยนะทำเหมือนนักกีฬาทั่วไปทำทุกอย่างในแพลตฟอร์มแล้วก็พอมาถึงปั๊บเนี่ยเราต้องตรวจซ้ำสามรอบนะครับตอนเริ่มต้นตรงกลางและตอนจบนะครับแล้วก็ส่งเธอกลับบ้านกันนะครับถ้าสมมุติว่าเราเจอเชื้อก็ทำเหมือนปีที่แล้วครับรักษาจนหายแล้วก็ถึงจะปล่อยกลับครับเพราะฉะนั้นทุกคนมาเนี่ยก็ต้องมาตรวจอีกครั้งหนึ่งเมื่อเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับค่าตรวจก็แพงนะครับ <laughs> บอกได้เลยฮะก็ค่าตรวจที่ภูเก็ตก็เรียกก็ใช้เงิน แปดพัน บาทครับนะฮะทุกอย่างเราก็ยินดีนะครับเพื่อประเทศชาติของเรานะฮะ
เตรียมเตรียมงาน
พูดเพราะไหมฮะ <laughs>
เตรียมงานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่ณวัฒน์กับ
เออจะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ด้านโครงสร้างด้านเวทีด้านแสงสีเสียงด้านทุกอย่างเนี่ยครบหมดแล้วเหลือแค่เติมนิดเติมหน่อยนะครับทีมงานก็เสร็จหมดแล้วทีม production ก็เสร็จทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเอาเป็นว่าให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมนูอาหารยังเลือกแล้วเลยนะครับว่าวันไหนกินที่ไหนวันไหนกินโรงแรมอะไรเป็นบุฟเฟ่ต์อะไรเงี้ยเกือบหมดแล้วหมดแล้วล่ะนะครับไม่เหลือแล้วล่ะครับเงินก็เกือบหมดแล้วครับ
แฟนนาง แฟนนางงามทั่วโลกอาจจะคาด
ไปขนาดไหนครับพี่ณวัฒน์ใน
อะไรนะฮะ
ทุ่มไปขนาดไหน
โอ้ยอย่าไปคิดเลยคิดแล้วเดี๋ยวไม่กล้าจัดก็อย่างที่บอกครับไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงประมาณแถวๆสี่สิบล้านก็
เกือบ
ถ้าเป็นเงินก็ล้านล้านกว่าเหรียญนะครับมันเรื่องปกติอยู่แล้วตอนนี้เงิน ยู เอส ตกด้วยตอนนี้ตั้งสามสิบสี่บาทนะฮะแต่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับผมหรอกนะฮะแต่ที่เกี่ยวก็คือว่าเราใช้เงินเยอะมากและพูดตรงนี้เลยทุกอย่างผมจ่ายแม้กระทั่งโรงแรมเชอราตันที่ผมเลือกให้ผมจ่ายผมพูดออกสื่อได้แต่ผมขอบคุณเขาที่เขา cooperate กับผมในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของความเป็น professional ในเรื่องของการดูแล reception นางงามอย่างกรณีที่ดีมากๆเพราะผมต้องการภาพลักษณ์ของประเทศและภาพลักษณ์ service ของพวกเราและ MGI เพราะฉะนั้นการจ่ายตังค์ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ MGI แต่สิ่งที่มากกว่าการจ่ายตังค์คือทำอย่างไรให้เขาเป็น Special วี ไอ พี ของเราให้ได้อันนี้โรงแรมเขาดูแลให้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเราไม่เคยได้อะไรมาฟรีเลยนะครับบอกได้ตรงๆเราจ่ายเงินจะนอนที่ไหนจะกินที่ไหนเราจ่ายเงินทั้งหมดทุกอย่างครับ
แต่ทุกอย่างออกมาเต็มที่เหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่ณวัฒน์เพราะว่าแฟนนางงามทั่วโลกเขาจะคาดหวังกับ production มิสแกรนด์เยอะมาก
คือ อย่างสมมุติ แฟชั่นโชว์ รอบชุดว่ายน้ำวันที่สิบแปดก็จะเป็น ใช้เรือยอชต์สองลำ พาน้องเข้ามาจากทะเลทุกคนต้องตื่นเช้าแต่งหน้าทำผมเสร็จถึงจะเอาไปลงเรือไปปล่อยอ่าวแล้วก็เอาถ่ายทอดเข้ามาพอมาถึงที่ pier ก็จะเป็น red carpet ก็เดินแฟชั่นโชว์เดินเสร็จแล้วก็ เดินขึ้นเรือแล้วเรือก็ถอยกลับไปแล้วก็ไปปาร์ตี้บนเรือเป็น lunch นะฮะที่เรือแล้วก็ตอนบ่ายก็ปาร์ตี้กันนะฮะแล้วเสร็จแล้วถึงจะกลับมานะฮะก็ทำทุกอย่างแล้วก็รอบ final ก็ สุดท้ายต้องกลับมาที่เดิมเพราะว่าเนื่องจากตอนแรกจะเป็นภูเก็ตแฟนตาซีแต่ว่าระบบไฟค่อนข้างมีปัญหาเยอะมากแล้วก็กลัวว่านางงามจะถูกไฟช็อตนะฮะต้องขอบคุณนะฮะถึงแม้ไม่ได้ช่วยกันนะครับคุณผินนะฮะที่แบบอนุญาตให้ใช้ภูเก็ตแฟนตาซีแต่ว่าไม่ได้ใช้ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่า chiller air เสียหมดเลยซึ่งต้องใช้เงินประมาณสิบแปดล้านในการซ่อม chiller air มีไหมฮะขอยืมก่อน มันก็เยอะไปนิดนึง
คือพี่ณวัฒน์ก็ยืนยันว่าอย่างเรื่องมาตรการต่างๆ
คง
เรื่องควบคุมโควิดเราก็ยังเข้มข้นใช่ไหมคะ เพราะว่าอะอย่างในเวทีในประเทศที่ผ่านมาอย่างสมุทรสาครที่ผ่านมา
คือ ผมบอกเลยนะครับว่าผมเป็นคนที่ call out ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นผมไม่กล้าทำอะไรผิด การจัดงานวันนี้ต้องขออนุญาตกสทช ผมมีใบอนุญาตชัดเจนนะฮะ นะฮะแล้วผมขออนุญาตเขต ขออนุญาตกรุงเทพทุกใบต้องครบผมบอกเลยนะฮะถ้าใครจัดงานไม่ครบถูกจับติดคุกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะตอนนี้เรื่องความพร้อมเรื่องการขออนุญาตเป็นไปตามมาตรการของรัฐบาล
ค่ะ
ของจังหวัดของกรมควบคุมโรคติดต่อเวลาผมทำหนังสือต้องถึงหลายคนเหลือเกินบางทีก็งงนะฮะกรมควบคุมโรคติดต่อสบค การท่องเที่ยวอะไรเงี้ยต้องครบ หนังสืออันเดียวกันแต่ต้องส่ง สามสี่ คน
ค่ะ
เพื่อให้ได้รับรู้ทั้งหมดกสทชอะไรเงี้ยด้วยครับ
อย่างที่ผ่านมาของสมุทรสาครที่เขาจะมีข่าวว่าจะให้จะเรียกพี่ณวัฒน์ไปให้ข้อมูล อันนั้นคือที่ผ่านมาได้มีโอกาสไป
อะไรครับใคร
เวทีสมุทรสาครสาครที่ผ่านมา
อ๋อของเป็นเรื่องของเขาเสร็จไปหมดแล้วไม่เกี่ยวเขาไม่เคยเรียกผมฮะถ้าเขาดูมาในโครงสร้างจริงๆเขาจะรู้ว่าผมเป็นการขายลิขสิทธิ์ เหมือนเขาเป็นเจ้าของถ้าเขาจะทำ ผิดหรือทำถูกเป็นเรื่องของเขา
ค่ะ
ผมมีหน้าที่ไปร่วมงานเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรผมไม่ได้ไปดำรินะฮะผมไม่ได้เป็นผู้กำหนดนะฮะแต่ทุกอย่างเคลียร์ไปแล้วนะครับเคลียร์ไปแล้วถ้าไม่เคลียร์คงไม่ได้ฮะครับผม
ค่ะ
เรียบร้อยนะ ขอบคุณนะครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเรื่องลี้ภัยอีก
ยังมี
เรื่องลี้ภัย
พี่ณวัฒน์ยังไงคะ
มีข่าวเข้ามา
คือเรื่องลี้ภัยเนี่ยวันนั้นนะผมพูด ผมพูดผมไม่นึกว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ เอาจริงๆมันก็มีประเด็นนะครับผมเป็นคนพูดตรงๆนะก็คือมีประเด็นอยู่สองประเด็นประเด็นแรกก็คือฮันเล ซึ่งอยู่กับผมมาจะปีหนึ่งแล้วแล้วตอนนี้ฮันเลก็มีหมายจับอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งให้ที่พี่เต้ยแล้วกันนะฮะซึ่งหมายจับเนี่ยเป็นหมายจับที่ออกมาเรียบร้อยจริงๆแล้วแล้วส่งไปที่บ้านฮันเล คือน้องฮันเลมิสแกรนด์เมียนมาเนี่ยไม่มีสิทธิ์กลับประเทศแล้ว ไม่ว่าอะไรก็ตามเพราะว่าคดีนี้มีอายุเป็นสิบสิบปี ซึ่งน้องจะกลับไปอีกทีก็ประมาณสี่สิบก็คงไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการพูดคุยถึงเรื่องการลี้ภัยให้น้องอย่างเป็นทางการซึ่งตอนนี้น้องได้ประเทศลี้ภัยแล้วแล้วผมก็เป็นคน support ทุกอย่างเอกสารมันเยอะมากๆผมเพิ่งรู้ว่าการลี้ภัยเนี่ยต้องใช้เอกสารเยอะเหลือเกินนะฮะแต่น้องก็จะจากเมืองไทยไปถ้าตามเป้าหมายก็คือ ผมให้น้องอิ่มเอมกับความสุขกับพวกเราอีกซีซั่นหนึ่งก็คือน้องจะเป็นพิธีกรภาคสนามให้กับเราในมิสแกรนด์อินเตอร์ครั้งนี้แล้วน้องก็เตรียมเก็บกระเป๋าประมาณปลายธันวาคมหรือ late สุดก็ต้นมกราคมน้องจะเดินทางไปสู่ประเทศที่สามอยากรู้ไหมประเทศอะไร
อยากค่ะ
<laughs> น้องไปอยู่แคนาดาน้องก็น้องก็น้องก็จะเปลี่ยนฟังแล้วขนลุกน้องก็จะไม่ใช่คนพม่าแล้วครับ การไปครั้งนี้ก็คือเป็นแคนาเดียนนะครับนี่คือวิถีแห่งประชาธิปไตยส่วนในเรื่องของผมผมก็ไม่ปฏิเสธนะครับเพราะว่าผมไม่ถึงขนาดลี้ภัยการจะลี้ภัยเนี่ยเราไปบอกกระทรวงต่างประเทศไม่ได้เราต้องไปก่อนเราค่อยลี้นะฮะอย่างฮันเลอย่างเงี้ยเขาออกมาก่อนแล้วเขาค่อยขอลี้ อย่างของผมเนี่ยผมแค่ไปสอบข้อซักถามว่าการที่เราจะมีสองสัญชาติมันติดขัดอะไรหรือเปล่า นะครับเพราะว่าเราเห็น คือจริงๆแล้วคนไทยก็เยอะที่มีสองสัญชาติมีสองพาสปอร์ตถูกไหมฮะ แต่ทีนี้ผมเป็นคน call out ผมไม่รู้ว่าใครจะเล่นตลกหรือเปล่า ผมก็ต้องไป fix กับทางท่านอธิบดี ซึ่งผมก็ได้รับคำยืนยันมาแล้วว่าไม่มีกฎหมายลงโทษเพราะประเทศไทยไม่ได้อนุญาตเป็นทางการแต่ก็ไม่ได้ลงโทษนะขึ้นอยู่กับประเทศปลายทางว่าเขาอนุญาตให้คุณถือสองสัญชาติหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไม่ได้มีข้อกำหนดตรงนี้ผมก็ยอมรับครับว่า ก็เรื่องนี้ก็กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตผม
คือพี่วัดจะตั้งใจจะ
แต่ไม่ได้ลี้ภัยนะครับเพราะการลี้ภัยคือไม่มีสัญชาตินะฮะจะสละสัญชาติเดิมแล้วไปขอสัญชาติใหม่แต่ขณะนี้
อ่า
ไม่มีปัญหาสำหรับผมก็คือผมก็ได้อีกหนึ่งสัญชาติโดยที่ผมแค่ตอบ yes ก็จบก็ก็มีพาสปอร์ตได้เลย
พี่ พี่ณวัฒน์มองว่าเป็นการปูทางเผื่อจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
ไม่หรอกครับคือผมบอกตรงๆนะฮะไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมาดราม่าใส่ผมนะฮะประเทศไทยใครก็รักแต่จะอยู่ยังไงให้ชีวิตปลอดภัย คุณอยากจะไปไหนมาไหนโดยที่คุณไม่ต้องวีซ่าไหมครับกรณีฉุกเฉินขึ้นมาเพราะว่าประเทศที่ผมกำลังจะถือคือประเทศที่ผมสามารถไปยุโรปไปไหนก็ได้ตลอดเวลาหนึ่งร้อยหกสิบหกประเทศทั่วโลกโดยไม่ต้องวีซ่าเลย นะฮะแล้วผมก็เป็น investor เป็นนักลงทุนผมก็ลงทุนของผม นะฮะแล้วผมก็ถูกต้องตามขั้นตอนไม่งั้นประเทศ ระดับนี้เขาคงไม่ตอบรับนะฮะแต่ก่อนจะตอบรับทุกอย่าง ผมก็ต้องศึกษาในข้อกฎหมายเดี๋ยวใครมาเล่นตลกกับผม แต่ตอนนี้กฎกฎหมายก็โอเคครับทุกอย่างก็เป็นไปโดยราบรื่นเพราะฉะนั้นความปลอดภัยก็จะขึ้นไปสู่อีกระดับหนึ่งแล้วก็ไม่ปฏิเสธเรื่องนี้แต่ไม่ได้ลี้ภัยนะครับเพราะว่าการลี้ภัยคือการไม่มีสัญชาติแต่ เพียงแค่ว่าจะมีสองสัญชาติเท่านั้นเอง
จะได้สัญชาติใหม่เมื่อไหร่คะ
<laughs> ก็โอเคตามนั้นแหละครับ
เร็วๆนี้เนาะ
<laughs> หรือผ่านไปแล้วก็ไม่รู้ล้อเล่น
เอาสัญชาติสัญชาติอะไรพี่พี่ณวัฒน์
<laughs> ก็อยู่ในเครือสหราชอาณาจักรครับ นะฮะก็เป็น Commonwealth ครับผมก็อยากก็ก็ตามนี้ครับเพราะว่า ผมผมไม่ได้ปิดบังใครมันเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็ผมศึกษาเรื่องกฎหมายเป็นหลักนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งที่คนบอกว่าเอ้า ย้ายย้ายเมืองย้ายประเทศก็ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกตอนนี้หลายๆประเทศที่เขาเป็นมาตรฐานสูงๆที่ประชาธิปไตยสูงๆเขาเขาตอบรับง่ายนะครับโดยเฉพาะประเทศที่ผ่านการปฏิวัติมานะครับและเป็นประเทศที่ แล้วคนที่ apply เป็นคนที่มีศักยภาพทางด้านธุรกิจ นะครับแล้วก็เห็นโปรไฟล์เก่าเขาก็อยากได้ประชากรที่มีคุณภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็ก็ก็เรื่องสัญชาติไม่มีปัญหาเลยตามนั้นเลยฮะ
อีกนิดนึงเรื่องเรื่องอา
เป๊ะฮะ
ขอถามเรื่องพี่ต่อยหน่อยค่ะเห็นแซวกันชวนไป
ต่อย ที่คนคิดถึงค่ะ
ยังคิดถึงกันอยู่ยังไม่ได้ไปเลยครับอืมตอนต้นกะว่าจะไปหาแกพรุ่งนี้เพราะวันพฤหัสจะมีคิวนะฮะของแกอยู่แต่เผอิญว่าได้ข่าวว่าแกเลื่อนคิวแกก็เลยยังไม่ได้ไปแต่เร็วๆนี้
หลายๆคน
จะกลับไปสวัสดีและจะยอมขึ้นเวทีด้วยเป็น special guest สักครึ่งวันเอาเป็นว่าให้คิวแกครึ่งวันถ้าแกจะอัดกี่เทปก็ตามสบาย
ค่ะ
ค่าตัวไม่รับด้วย <laughs> เป็นการตอบแทนพระคุณนะฮะเป็นความอะไรนะคิดถึงคิดถึงนะครับไม่ไม่มีปัญหากันเลยจริงๆเพียงแค่ว่าตอนนี้อุดมการณ์มันค่อนข้างเหนือเหนือกว่าอาชีพละนะฮะเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้ใครต้องเดือดร้อนเพราะเราด้วยอย่างที่เห็นชัดเจนว่าสปอนเซอร์เราคือไม่เอาแล้วเขาไม่เอาเราหรือเราไม่เอาเขาก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือไม่มีในกลุ่มที่เอ่อ
ค่ะ
support นะฮะในกลุ่มที่ support เอ่อที่ทำให้พวกเราเป็นแบบนี้กันอยู่นะฮะเราไม่ได้ว่าเขาผิดนะครับแต่ว่าเราสามารถเลือกได้ครับ
มีโอกาสที่จะกลับไปเป็นพิธีกร
กับพี่ต่อยโอเคไม่มีปัญหากันแต่ว่าทางช่องล่ะคะ
ไม่ พิธีกรประจำไม่มีไม่เป็นแน่นอนครับเป็นเป็นแขกรับเชิญไปหาได้ทีวีออกได้นะครับทีวีออกได้ครับเชิญมาเลยฮะออกได้ฮะเพียงแค่ว่าไม่ทำงานประจำในทีวี นะฮะยังไม่ถึงคุณกะละแมนะฮะใจเย็นๆ <laughs> ผมผมว่าวิถีเนี้ยกำลังจะมีเกิดขึ้นอีกเยอะ
แล้วอย่าง
เพราะว่าเอาตรงๆอ่ะ เอ่อทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามแพลตฟอร์มทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามเอ่อ generation แล้ว Gen Y เนี่ยมันเป็น gen ที่จะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงขอให้กำลังใจทุกๆคนที่อยู่ในวงการบันเทิงการที่ผมพูดหลายคนอาจจะไม่ชอบทำไมทำไม เรายังทำละครอยู่ทำไมมาพูดอย่างนี้ ก็ถามสิครับว่าละครคุณเรตติ้งเท่าไหร่ นะฮะถ้าคุณเรตติ้งคุณเก้าสิบ สิบเอ็ดเราก็จะ happy แต่เรตติ้งคุณหนึ่ง สองมันเป็นไปได้ยากมากคุณอย่าฝืนธรรมชาติจนเกินไปคุณต้องเตรียมตัวตั้งรับเหมือนน้องๆทุกคนเนี่ยเห็นไหมไมค์นี่ก็แบบหลากหลายมากเลยนะฮะเอาเป็นว่า ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนและมันหนีไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องปรับตัวตามครับ
พี่ณวัฒน์ค่ะโอเคพี่ต่อยถามเรื่อง มิสนิดนึงพี่ต่อยอะเชิญไปเชิญไปเป็นแขกรับเชิญ ตัวเราก็ไม่มีปัญหาแต่ทีนี้ทางช่องอะคะคือเราก็ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาไว้เราสามารถยังยัง
ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหาครับ เออผมผมคิดว่านะครับ ผมไม่น่าจะมีปัญหากับช่องไหน นะไม่ว่าจะช่องสามหรือช่องเจ็ด ส่วนช่องเจ็ดผมมีปัญหากับบุคคลซึ่งบุคคลคนนั้นก็ได้ออกไปแล้ว นะฮะไปนั่งอยู่ที่อื่นผมก็ไม่ได้มีปัญหา นะฮะแล้วก็ว่าที่กรรมการผู้จัดการใหญ่คนใหม่ ก็เป็นคนที่ผมรู้จักดีก็คุยกันได้อยู่ในมือถือ นะครับเพียงแค่ว่ามันเป็นปัญหาของบุคคลเท่านั้นเองส่วนช่องสาม มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ผมแบบเบาะ ผมคิดว่าทุกคนต้องรู้ว่าร้อนหนาวนะฮะสมหวังไม่สมหวังเป็นอย่างไรบ้างไม่ไม่น่ามีปัญหากลับได้เสมอทุกเวลาครับ แล้วถ้ามีอะไรดีๆแล้วอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆในปีหน้าก็ได้นะครับขึ้นอยู่ว่า อยากทำอะไรที่มันไม่เหมือนเดิม นะฮะอยากให้มันไม่เหมือนเดิมมากกว่าเพราะว่าถ้าเหมือนเดิมอ่ะทุกอย่างมันจะมีแต่ลดลงและลดลงเพราะว่าทีวีมันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถที่จะ ให้มันเหมือนทุกวันทุกวันที่เราดูได้เพราะเดี๋ยวนี้คนชอบดูอะไรที่มันแตกต่างตลอดครับ
อ่ะถามถึงเรื่องเรื่องน้องเนทที่บอกว่าจะให้ลงมิสแกรนด์พิษณุโลก
โอ้ย
ดราม่าข้ามเวทีนิดนึงข้ามเวทีนิดนึง
เหรอฮะ
ที่เห็นบอกว่าแนะให้เขาลงมิสแกรนด์พิษณุโลก
ก็ ผมไม่ได้แนะหรอกจริงๆแล้วมีคนมาถามผมผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปใช้ เอาเป็นว่าผมเป็นคนเสรี นะครับถ้าน้องผ่านจังหวัดมาได้เป็นมิสแกรนด์ประจำจังหวัดผมจะบอกว่าไม่เอาได้ยังไง นะฮะในเมื่อผู้อำนวยการแต่ละจังหวัดเขาก็เป็นคนดูแลการประกวดเราก็เคารพสิทธิ์นะฮะน้องเน็ตใช่ไหมฮะ
ใช่
นะฮะซึ่งจะมาก็ไม่แปลกนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติผมว่าเราอาจจะยังไม่รู้จักเขาจริงๆก็ได้นะครับเขาอาจจะเหมือนแม่หรืออาจจะตรงข้ามกับแม่ นะครับหรืออาจจะเป็นคนเรียบร้อยหรืออาจจะเป็นคนขวานผ่าซากเราไม่รู้เพราะฉะนั้นเราไม่เชื่อใครที่พูด ถ้าจะให้ผมเชื่อใครสักคนต้องมาอยู่กับผมแล้วผมจะเชื่อว่าเขาเป็นเป็นใครครับไม่ปฏิเสธมาได้ครับมาได้ขอให้ผ่านด่านจังหวัดมาก่อนฮะ
เขา มาสอบถามถึงเหตุผลพี่ณวัฒน์เขามีวิธีบอกน้องยังไงบ้าง
อ๋อ
ถ้าเขาเดินมาถามพี่ณวัฒน์อ่ะ
ตอบได้ครับตอบได้ตอบได้ผมตอบได้เสมอผมไม่เคย
ได้
คือเอาอย่างนี้นะครับการประกวดนางงามเนี่ย ผมบอกไว้เลยนะ สิ่งสำคัญที่สุด ของการประกวดนางงาม ไม่ว่าจะกรรมการหรือตัวเจ้าของเวที ล้วนมีส่วนต้องรับผิดชอบด้วยกันทั้งสิ้น และสุดท้ายอ่ะคนที่เป็นเจ้าของเวที ต้องตอบได้ทุกอย่าง เพราะคุณคือเจ้าของ ไม่ว่าเขาถามหมากัดกันนะฮะหรือมีอะไรล้มคว่ำกำมังหงายคุณต้องตอบได้ความรับผิดชอบอยู่ที่เจ้าของเพราะฉะนั้นทุกคำถามเจ้าของต้องตอบ อันนี้เป็นหลักปฏิบัติ ข้อที่สำคัญมากกว่านั้นคือการประกวดต้องยุติธรรมเสมอ นะฮะการประกวดต้องยุติธรรมความยุติธรรมมันทำให้คนไม่มีคำถาม มันทำให้คนสบายใจมันทำให้พูดกี่ครั้งก็ไม่ผิด แต่ถ้าเกิดสมมุติไม่ประกวด นะฮะใช้ประมูลหรือล็อกกันมาทุกคนก็จะมี question mark ลับหลังกันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นผมไม่รู้นะครับเวทีจะพัฒนาได้ต้องไม่ล็อกมง นะฮะต้องไม่ล็อกมงไม่ว่าเวทีใดก็ตามถ้าเราเห็นชัดๆเลยว่าล็อก ยังไงเวทีก็เสื่อม และการที่ให้เกียรติคนมาประกวดแล้วไปล็อกคนหนึ่งไว้แล้วที่เหลือ เขาไม่มีคุณค่าหรอเราไม่ได้พูดถึงกรณีนี้นะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับผมอยู่ในวงการมาปีนี้ปีที่สิบหกแล้วแล้วผมก็คิดว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ มีส่วนในการทำให้ความรู้สึกความนิยมของวงการประกวดนางงามเปลี่ยนไป ก็อยากจะให้คนที่เข้ามาร่วมจอยด้วยเนี่ย ช่วยพัฒนาต่อด้วยไม่ใช่ถอยหลังไปเหมือนเดิมสมัยโบราณนะครับคนที่จะได้ตำแหน่งเป็นคนที่เตรียมตัวมาอย่างดีช่างแต่งหน้าพิเศษทำผมพิเศษนะมีภายในลับๆล่อๆมันเป็นยุคโบราณถ้ามันปราศจากสิ่งเหล่านี้ได้เราจะไปไวมากเราจะไปไกลกว่าฟิลิปปินส์กว่าอินโดนีเซียเยอะครับก็ฝากไปด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดและ เจ้าของเวที ตอบต้องตอบได้ทุกคำถามไม่ว่าใครถามอะไรครับ
ไรสัตว์